สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้ววันนี้มาพ้อกันตอนค่ำเนาะค่ะเนาะอันกำลังเฮ็ดกับข้าวแลงอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นยังไงพี่น้องสบายกันดีบ่เนาะค่ะสบายกันดีบ่เนาะก่อนอื่นเลยอันก็ต้องสวัสดีทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้อันอ่า เฮ็ดกับข้าวแลงเนาะค่ะเนาะกะบ่โดนดอกไก่สิเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะอันเฮ็ดอัน อุ้ย ขอโทษพี่น้อง อันเฮ็ดอันสเต็กให้พ่อใหญ่นิกเนาะค่ะเนาะ ปกติต้องดูแล้วก็อันก็เฮ็ดอันลาบ ของเจ้าของเฮ็ดลาบเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดลาบแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ พอดีมีอ่า มีเนื้ออยู่น้อยๆเนาะค่ะเนาะอันก็เลยเฮ็ดลาบอันอยากกินข้าวเนาะอันก็เลยเฮ็ดลาบอยากกินข้าว <laughs> กินแต่เส้นลายกับเบื่อได้พี่น้องเอ้ยกินแต่เส้นลายกับเบื่อเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อันก็นั่งอัน เฮ็ดสเต็กให้พ่อใหญ่นิกอยู่ อ่ะ อุ้ยอุ้ยตกใจ ตกใจสามีเจ้าของก็ได้โอ้ยหนาวไปเลย ยังไงนี่ก็ได้ มาน้ำก็เห็นแวบๆอยู่ในกล่องมันหนึ่งอ่ะโอ้ยว่าแต่อย่างนี้ก็ได้ ของอันเฮ็ดลาบอะค่ะ อยากกินเผ็ดๆเปรี้ยวๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยากกินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้องอยากกิน
Darling, where are you? <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มาเดี๋ยวมากินข้าวแลงนำกันค่ะ วันนี้กินสเต็ก มาเด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง คุณสามีนั่งอยู่พุ่นนะ <laughs> โซ่กลอีกต่างหากคุณสามีโซ่กลอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันเฮ็ดลาบเนาะค่ะเนาะ ลาบหรือว่าย่ำย่ำหอมกับบ่จักพี่น้องใส่ ใส่อันนั้นหลายหลายใส่หอมหลายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดลาบเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนึ่งผัก หนึ่งผักหนึ่งบักบวบกับอ่า อกซอยแล้วก็แครอทเนาะค่ะพี่น้องเนาะหนึ่งผัก วันนี้นี่ก็เฮ็ดอันนั้นให้เพิ่นสเต็ก สเต็กมาเนี่ย <laughs> And good, darling.
Thank you.
จ้าเจ้า You don't want to be on camera?
Ciao. No, I'm shy.
You shy? เอาใหญ่ๆแล้วก็อันก็หุงข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะนี่หุงข้าว หุงข้าวเจ้า นี่แม่อันสิแม่เมืองดากมันเด้อพี่น้อง ดากเขา sorry อันมากแบบว่าดากมันเป็นเหลืองๆเนี่ยเนาะเวลาอันหุงข้าวแบบนี้อันสิตั้งไว้โดนๆดากมันก็สิเป็นเหลืองๆก้นมันน่ะพี่น้องก้นมัน กล่อง กล่องกระยับกระยันว่าว่าไงนี่อันนั้น หั่นสเต็กเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ กินหยังกับบ่อิ่มคือกินข้าวเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> I'm sorry กินหยังกับบ่อิ่มคือกินข้าวเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวอันเอาไปไว้นำเพิ่น I have a water.
มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน You take care yourself after. After you can take whatever you want. อันใส่หอมหลายหลายพอดีหอมมันมีในอ่าหอมหอมมีหยังก็หอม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 มันในตู้เย็นมันมีหลายนะพี่น้องพอดีอันเสียนมื้ออันสิไปทางอื่นเนาะค่ะเนาะมื้อเพื่อกันสิไปอ่าไปอีหยังพ่อใหญ่เพิ่นสิไปพักผ่อนสมองเพิ่นทางทางใต้ทางใต้ของสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะจักสามสี่มื้อก็เลยอ่ามีหยังในตู้เย็นก็พวกผักพวกหยังก็เอาออกมานึ่งให้มันหมดเนาะค่ะอืม Sour. I put too much lemon.
Mm.
I also too much onion. มาเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะแซ่บ
Very nice.
อืม very good นะนึ่งผักแซ่บดีเนาะค่ะเนาะมักนึ่งผัก อันกินข้าววันนั้นข้าวดากดากหม้อเด้อมันอันนั้นแน่น้อยๆมันสิใหม่ๆแน่น้อยๆนะคะแท้จริงอันมักแบบใหม่คล้ายๆกับแบบว่าสิมาดำแน่น้อยๆน่ะแต่ว่าเอาลงเร็วโพด Take care yourself. อร่อยไหม
Mm. อร่อยมากมาก
อร่อยมากมากกล่องมันนั่นบอกพญานิกมานั่งนำกัน บอกพญานิกมานั่งนำกันพญานิกว่าบ่ดอกฉันอยากอายพญานิกว่า You shy ฮะ darling?
Very.
แม่เฮ้ยไงอืม I put too much onion.
Mm. I will try off
อืม
a little bit.
หายกว่ายำยำหัวหอมพี่น้องเอ้ยใส่ใส่หัวหอมหลายโพด บ่ได้เอาช้อนกลางมา ช้อน พ่อใหญ่นิกบ่กินนำดอกอันกินผู้เดียว คันเพิ่นมีสเต็กอะบ่รู้ว่าเพิ่นสิกินบ่ สเต็กชิ้นบักใหญ่หนึ่ง Big อะสเต็ก
Mm. When I shall tell him that we arrive?
หืม
When I shall tell him that we arrive?
อะไรวะ
Tomorrow we are going to holiday, darling.
อะไร You mean อะไร there what time?
Mm.
อ่า Yeah, but you booking, so I don't know how we can arrive. <coughs> What time we can arrive?
I, I was thinking we go from here around eleven, twelve.
อืม
Easy.
อืม
So three, four o'clock.
Yeah, whatever. Take it easy. มื้อสิไปอันนั้น ไปเที่ยวอ่าทางตอนใต้ของสวิตเนาะค่ะเนาะสามสี่มื้อ ไปก็จักสิเป็นตาเที่ยวบ่ดอกเพราะว่ามันมันหนาวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หนาวแล้ว What name the uh, city?
Campione. It's like champion of Italy.
Campione
Campione d'Italia.
อืม ไปเมืองอ่ะอีหยังก็บ่ได้กัมเปียเนี่ยกัมเปียเนี่ย
Mm.
เป็นอ่าอ่าติดกับอ่าติดกับอ่าเขตชายแดนอิตาลีเนาะค่ะเนาะใกล้ๆกันใกล้ชายแดนอิตาลี South of Switzerland and North of Italy.
Mm.
ทางทางใต้ของสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าทางตอนตอนเหนือของอิตาลี
Mm. It's still on.
หืม Thank you very much. Sorry.
เอาพี่น้องจังไดอันก็สิขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อ <laughs> กินข้าวต่อก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวจังไดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะพ้อกันพ้อกันค่ะ